ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ครับ รวมผลงานแอนชิลีรอบพรีลิม และรอบชุดประจำชาติ เวทีMiss Universe แอนชิลีทำผลงานได้ดีบนเวทีMiss Universe ในรอบพรีลิมและรอบชุดประจำชาติ พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โค้งสุดท้ายก่อนวันชิงมงในคืนที่ผ่านมา แอนชิลี สกอตเคมมิดตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยที่ไปชิงมงกุฎ Miss Universe 2021 ที่ประเทศอิสราเอล โดยในรอบ preliminary ก็ได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแอนชิลีก็สามารถพิสูจน์ความสามารถและความงามของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะในรอบชุดว่ายน้ำหรือชุดราตรี โดยในรอบชุดราตรี แอนก็ปรากฏตัวในชุดราตรีสีทองเมทัลลิก เทคนิคการจับเดฟ และเผยรูปร่างของเธอผ่านดีไซน์ ชุดโค้งเว้าที่ตอกย้ำความงามของผู้หญิงที่หลากหลาย ตามสโลแกน #RealSizeBeauty ต่อเนื่องกันในรอบชุดว่ายน้ำแอนชิลีตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์มาในชุดว่ายน้ำวันพีซสีแดง ส่งรอยยิ้มอย่างมั่นใจ แฟนนางงามเทคะแนนความสวยให้เต็มที่แบบไม่มีกั๊ก แบบปังแบบสับ ปิดจบด้วยชุดประจำชาติ แน่นอนว่าแอนชิลีปรากฏตัวด้วยชุดนางคาธหรือ Woman of Steel ไว้บนเวทีในครั้งนี้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก เรียกได้ว่าชุดประจำชาติไทยนั้น สวยโดดเด่นไม่แพ้กับชุดประจำชาติอื่นๆเลยทีเดียวครับ ฟังแซ่บ NEWS ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ NEWS กดไลค์กดแชร์ให้แซ่บ NEWS ด้วยนะครับ